สวัสดีครับ พบกับผม Kiwi24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม จำชื่อไม่ได้นั่นแหละ เกมตรวจคนเข้าเมืองเหมือนเดิมนะ หลังจากที่จบวันแรก Day 1 ไป ผมก็ไปนอนในนั้นน่ะ ตื่นขึ้นมาปั๊บ เขาก็บอกว่ามีรถผู้ต้องสงสัยอยู่2อย่าง สองคันนะครับ ให้เราระวัง โอเค หลังจากผมไปฝึกมานิดหน่อย ผมก็น่าจะช่ำขึ้นเยอะนะ มาเลย <laughs> เขาบอกว่าให้ระวังประเภทรถซาเวตแล้วก็วอลลิงนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้ต้องสงสัย
Dajcie waliszu komandiru.
<laughs> ตามข้อมูลของเราเขาแอบขนส่งของเถื่อนและต้องซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่งภายในรถนั่นแหละ ช่วยขอให้เขาออกมาจากรถเพื่อที่เราจะได้ทำการค้นหาของเถื่อน <laughs> ขั้นแรกเราต้องมีเครื่องมือบางอย่างสำหรับงานหยิบมีดจากโต๊ะ เฮ้ย แงะรถเลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย โอ้เกมนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด กรีดเบาะที่นั่ง และเบาะที่นั่งมันอยู่ไหนวะ อะ
Eti gruszku nie tap to meno. Propsza panu.
บ่นอะไร เดี๋ยวแทงหรอก ก็นี่ ใช่ไหม
Haj dobroprzaju.
เบาะเอ้ย ยินดีด้วย คุณเพิ่งจับผู้ลักลอบของเถื่อนได้คาหนังคาเขา ตรวจสอบของเถื่อนเพิ่มเติมในรถและจับกุมคนร้าย โอ้โห ไอ้บ้ามาเอาระเบิดกับกระสุนไปไหน เดี๋ยว มีอีกแน่เลย ไป โอ้โห
Propszać, padlo hamanu meno ačmiru.
โอ้โห โอ้โห เงินปลอมก็มี ตรงนี้ก็ โอ้ ตรงนี้ก็เฉือนได้เหรอ
Propsaju.
กระป๋องแอลกอฮอล์ โอ้โห มึง ดวงแกจูแล้วมาเจอกับฉันน่ะ
Haj dobropsaju.
ทำลายหมด ตี โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไร
Propszać, padlo hamanu meno ačmiru.
ยาเสพติดโคเคน3อัน โอ้ ไอหมอนี่ไม่ธรรมดา อุ๊ย
Haj dobropsaju.
นี่มีเบาะตรงนี้อีก <laughs> มีอีกเหรอ แอลกอฮอล์
Ona ja nie ta pot.
<laughs> ใส่กุญแจมือ เรียบร้อยครับ โอ้โหโชคดีนะ เอ๊ะเราพูดอะไรกับมันได้ไหม พูดไม่ได้ ส่งไปแคมป์แรงงานก็ได้ โอ้โห ลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะในเกมนี้ ปิดประตู อุ๊ยตกใจ จ้ะ นี่อะไรอะ เครื่องนี่อะไรได้ทำอะไรได้ นี่คือโกดังของคุณที่คุณสามารถเก็บของเถื่อนเครื่องมือและอาวุธอื่นๆเอาไว้ได้ ครับ ไม่แน่สักวันคุณอาจจะอัปเกรดมันได้ด้วยนะโอ้ อัปเกรดโกดังเนี่ยนะโอ้ นี่ไงโกดังของผม ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋ออยู่นี่ ก็คือเราย้ายอ๋อ เราเอาของเถื่อนไปทำอะไรอ่ะอย่าบอกว่าขายเองนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ไปขอเจ้าหน้าที่มาร์คซิมอนช่วยเก็บกวาดยานพาหนะที่เหลือ พี่มาร์คครับ เก็บกวาดรถให้ผมหน่อยสิ โหไวเหลือเกิน มีอุปกรณ์อื่นๆอีกบนโต๊ะมีใบมีดกรีดเบาะ แล้วก็วัสดุอื่นๆในขณะที่ขวานใช้เจาะของแข็งเช่นถังน้ำมันหยิบเครื่องมือทั้งหมดออกจากโต๊ะได้เลย โอ้โห โอ้โห อุ้ย ของเยอะมากเอาล่ะ โอ้โห รถคันเบ้อเริ่มเลย เอาละเพื่อน โห
Soj.
นึกว่าวูล์ฟเวอรีน ลงมาก่อนไหม ขอดู เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับเขาสิ
Ilio, od sabik saraszta?
นี่ถือมีดอยู่นะ วอลลิ่งหรือเปล่าไม่ใช่ ผมเพิ่งสังเกตนะครับถ้าเรากดชื่อตรวจสอบอย่างเงี้ย ข้างบนมันจะลดลงตรงนี้ก็คือถ้าหมดเราก็ต้องตรวจสอบด้วยตาของเราเองครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้ ชื่อตรงกันประเทศสัญชาติอัลบารักอัลบารักเราก็เปิดไปดูตรงนี้ได้เลยครับเราไม่ต้องเลื่อนทีละหน้า อัลบารัก ตานี่ตรงกันหรือเปล่าตรงกันสี ก็ตรงกันนะผมว่า สีตรงกัน วันนี้วันที่17เมษายนปี1981แต่ หนังสือเดินทางของนายมันหมดอายุแล้วนะ หนังสือเดินทางนายมันหมด เอ๊ะ เดี๋ยวนั้นหน้ามัน หน้าก็ไม่ตรง เดี๋ยว ไอ้หมอนี่ หน้าก็ไม่ตรง รูปถ่ายไม่ตรงละ วันหมดอายุ มันหมดอายุไปแล้วนะเพื่อน ยางแบนไหม แบนหรือเปล่านะ ไฟแตกหนึ่งดวง ไฟแตก ไฟแตก อันหนึ่ง โอ้ยางแตกสองเลยเหรอ ไม่ทำบ้าอะไรมาวะเนี่ย ยางแบนสองข้าง ตรวจสอบเรียบร้อย และนี่ก็คือ ไป กลับบ้านไปนอนซะ
Parasto, szybka.
ผิดพลาดอะไร เองอะผิดแล้ว ก่อนจะมาหลอกฉันน่ะ ไปตรวจเอกสารให้พร้อมก่อนเถอะ นี่ครับ แล้วผมเพิ่งรู้ว่าเรากด F1 ดูได้ว่าเราพลาดอะไรไปบ้าง เขาจะมีสรุปให้นะครับว่าอามันโพลัดจากอัลบาลักถูกห้ามเข้าประเทศนี้เนื่องจากเอกสารไม่ถูกต้อง เวลาในการตรวจสอบ 4 นาที 21 วินาทีความถูกต้อง 91% เงินที่ได้ 150 เหรียญ คะแนนดีเยี่ยม เอ๊ะ เยี่ยมเฉยๆ ก็นั่นแหละ ของเถื่อนไม่พบนะครับ ก็โอเคครับ คันนี้ เดี๋ยวผมจะรอจับไอ้หมอนี่ <laughs> รอจับไอ้วอลลิก แกชื่อวอลลิกหรือเปล่าน่ะ วอลลิกไหม มานี่ มานี่ ลงมาก่อนมา เอาเอกสารมานี่ วอลลิกหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ นายอยู่ประเทศอะไรน่ะ สาธารณรัฐคากัสแตม คากัสแตม เป็นสัญลักษณ์ตัว K สีถูกต้อง อือฮึ เออ ใช่ ทะเบียนรถไง TCS 1569 LA 1569 LA โอเค ตรง มีกันชน แต่ยางแบน ยางแบน ยางแบนหนึ่งข้าง ไฟไม่ได้แตก ข้างในล่ะ เป็นไงบ้าง เช็คคอนโซลดูสิ แต่ยางแค่แบนน่ะ เขาอาจจะขับรถมาไกลก็ได้มั้งผมว่า คงไม่มีอะไร โอเค ไป เอ้ย ดูหน้าก่อนดิ หน้าใช่ไหม โอเค หน้าใช่ ผมจะลองดูนะ ว่ายางแบนอย่างเดียวแล้วถ้าอนุมัติให้เขาอะมันจะเป็นยังไงนะ
Saja, a cioba czysta.
ไปเติมลมนะเอ้ยกระจกแตก เดี๋ยว ลืมดู กระจกมันแตกกลับมาก่อน ผลการตรวจเป็นไงบ้าง อ๋อถ้าเอกสารครบเราให้เขาผ่านได้ครับ เราพลาดแค่กระจก ต่อไป นายจะต้องเป็นคนร้ายใช่ไหมเนี่ยคันสุดท้ายแล้ว มิสเตอร์วอลลิกหรือเปล่าน่ะกระจกแตกนะเนี่ย
Atajcie walisu komandiru!
สวัสดีสหายผู้บัญชาการจ้ามาลงมาคุยกันหน่อยสิ <laughs> วอลลิกหรือเปล่า
Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
<laughs> เจอแล้ว <laughs> นายรู้ไหม ว่าประกาศจับนะมันอยู่ตรงนู้น คุณวอลลิก ชะตาหมอนี่ขาดแต่ว่าเขายังไม่รู้ตัว เอาละเรามาตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่เราจะไปค้นรถเขากันดีกว่า ราชอาณาจักร LK ตานี่ตรงสีเดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อสีตรงกันโอเค หมายเลขหนังสือเดินทางตรงกันหรือไม่ตรงกัน กระจกแตกหนึ่ง แตกสอง กระจก อ๋อมีหายกับมีแตก อันนี้เป็นกระจกแตกสอง มันติ๊กได้กี่อันอะ อุ้ย9เลยเหรอ <laughs> เยอะไป ทีนี้ล่ะ รถนายนะ ป้ายทะเบียนตรงไหม RYL RYL CC 934
Шапота амана. Илио лишто с собой?
ขอโทษครับจะใช้เวลานานแค่ไหน นานมากอะอยู่ในคุกอะนะ สายตานายดูเลิกลักนะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมไม่สบตาฉันล่ะ <laughs> เขาบอกเดี๋ยวประกาศจับเขาบอกว่า ตำแหน่งที่ซ่อนของเถื่อนก็คือยางรถยนต์ <laughs> มันต้องใช้อะไรแงะ นี้อ่ะ ยางรถ ใช้อะไรแงะก็ได้จะใช้ขวานหรือใช้มีดก็ได้ <laughs> นายดูนี่นะ นี่ไง นี่ไง
Ай, пробжаю!
แตกยัง นี่ไง ซ่อนอะไรไว้
Шапота, шапота.
ฉัน ขอโทษฉันขอโทษใช่ฉันมีบางอย่างได้โปรดรับเงินและปล่อยฉันไป
Ада арач димаякса. Пропшаман. Багаришта это акариски.
โอ้
Ачрелиска мен Swobodna.
รับสินบนได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอา ไหนสินบนไปไหนแล้วอะ เฮ้ย ฉันไม่ใช่ คนประเทศแถวนี้
Dobrobrzaju.
ยาสูบเถื่อน มันยัดเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยในยางรถ
Dobrobrzaju.
เงินปลอม เงินปลอมอีกอันนึง อ๋อ นี่คือขวานเหรอ
Padlo hamanu menu ačmir.
ไม่มีอะไร
Hamanu menu ačmiru.
ไป อยู่ใน คุก
Ona ja nie ta pot.
<laughs> อยู่ในคุกนะเพื่อน ออกสองคน <laughs> ปิดประตู ดีพี่ ของกลางแล้วก็ ใส่ไปหมด โอเค โอ้ย นี่เราค้นจนมืดเลยเหรอ เอาละวันนี้น่าจะไม่มีรถอะไรแล้ว พี่ชื่ออะไรนะ พี่มาร์ค เก็บกวาดรถให้ผมด้วยนะ นั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ในวันนี้คุณก็พักผ่อนได้แล้ว โอเค มันให้บังคับให้ผมนอนแล้วครับ โอเค นอนก็นอน โอเคครับ สรุปรายวัน ทำไมเราโดนลบอ่ะ ตรวจสอบความถูกต้อง ถูกต้อง3 จับกุมได้2 เจอของเถื่อน11 การดูแลด่านหน้า ทำไมถึงโดนติดลบแล้วเนี่ย สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ